ดูดวงชาวราศีกันย์ อดทนมานานจะไปไหนก็ไปไม่ได้ ด้วยอำนาจบารมีวาสนา มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาแน่นอนมันต้องเกี่ยวกับเรื่องเงิน ถ้าไม่มีเงินมันจะออกไปได้ยังไง มันก็ติดกับดักกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ชาวราศีกันย์ยังโดนมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาอยู่นะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเพิ่มที่จะพร้อมแล้วหรือยัง เพราะดวงชะตานั้นตกตำแหน่งอำนาจบารมีวาสนา นะผมราชสีห์มานอนซบตักแล้วถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ถ้าท่านเป็นหญิงท่านจะเจอราชสีห์นะครับเตียงเกี่ยวกับแฟนก็ได้นะผู้มีอำนาจต่างแดนต่างถิ่นก็ได้นะผู้มีอำนาจในลักษณะราชสีห์ นะครับราชสีห์ก็คือสิงโต สิงโตก็เปรียบเหมือนนะครับคู่ครองที่มีอำนาจนะผมเพราะฉะนั้นถ้าท่านเป็นชายท่านจะรู้สึกฮึกเหิมในอำนาจบารมีวาสนาเมื่อถึงเวลา นะผมดวงชะตาของท่านต้องยืนหยัดเด็ดเดี่ยวนะครับเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวต่อสู้แข่งแย่งชิงดีไม่มีใครช่วยท่านเลยนะครับผมอยู่ด้วยตัวท่านเอง นะครับอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างชะตาชีวิตรับทรัพย์ลุยโชคเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ สองเหรียญเกิดขึ้นสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้ในโชคชะตา เมื่อถึงเวลาก็ปัญหาต่างๆก็เข้ามาประเดประดังก็จริงแต่ทำให้ท่านนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่าย รับทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาตกตำแหน่งเขาเรียกว่าประเดประดัง นะครับยาจกเกิดขึ้น นะผมมันจะไปไม่ได้มันอึดอัด ครับข้าพเจ้าอยากจะหนีหลบหลีกหลีกหนีไปให้ไกลสุดขอบฟ้าแต่เมื่อถึงเวลารอแล้วเมื่อไหร่จะมาก็ตกตำแหน่งถ้วยทองก็สังเกตกันดูครับว่าโชคชะตาของท่านถ้วยทองมาเมื่อไหร่ถ้วยทองก็แปลว่าโอกาสโอกาสทองโอกาสดีโอกาสมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจะเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเหรียญใหญ่เบ้อเริ่มนะครับผมถูกแจ็คพอต72ล้านก็ได้ ด้วยบุญกุศลวาสนาให้ท่านมองไปไกลๆ ไปสุดขอบฟ้าเลย นะครับมองไปให้ไกล นะครับผมมองไปให้ไกลสุดขอบฟ้าท่านจะเจริญรุ่งเรือง นะครับถึงแม้ท่านจะเบื่อหน่ายกับใครบางคนที่ส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองมาให้แก่ท่านท่านจะรู้สึกโอกาสทองเข้ามาย่ำแย่ตกต่ำเบี้ยดิน นะครับ The Lover เกิดขึ้นในโชคชะตาการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายเกี่ยวเรื่องธุรกิจการงานการเงินท่านจะได้พบเจอสิ่งดีๆ นะครับสิ่งที่ใช่เกี่ยวกับเจอคนเข้ามาสนับสนุนก็ได้ นะครับคนที่เข้ามากลั่นแกล้งท่านจะเริ่มละลายหายไปสิ้นดวงชะตาจะเปิดถึงแม้มีดดาบจะล้อมรอบอดทนอดกลั้นนะครับผมแต่เมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาจะได้เจอ partner ที่ดี เจอหุ้นส่วนที่ดีเจอคู่ที่ดีก็ได้นะ เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาแต่เรื่องราวต่างๆก็จะมีเรื่องเกิดมารักสามเศร้ามีปักตรงกลางใจอาจจะทำให้ท่านกระวนกระวายกระสับกระส่ายรู้สึกย่ำแย่ รู้สึกอึดอัดรู้สึกตกต่ำเบี้ยดิน นะผมในโชคชะตาแต่เมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาให้ทางหันหน้าไปทางทิศตะวันออก นะครับดูทิศก่อน หันหน้าไปทางทิศตะวันออกและดวงชะตาของท่านจะตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วย นะครับผมโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลจะเกิดความมั่งคั่งร่ำรวย เจริญรุ่งเรืองรับทรัพย์ดวงชะตาบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่ง The World ดวงแก้วมณีส่องแสงนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จมาสู่ตัวท่าน จะเจริญรุ่งเรืองรับทรัพย์รวยโชคโอกาสทองตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ นะผมยิ่งให้ยิ่งจะได้เจอโอกาสทองนะเพราะฉะนั้น นะผมท่านก็ลองคิดดูถ้าท่านไม่ให้ใครเลยใครจะมาส่งมอบโอกาสทองให้กับท่านเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นผู้ให้ก่อน ครับยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมหวังดังใจหมายจะมีโอกาสทองแต่ว่ายังไปไม่ที่สุดนะ ค่อยๆไปนะเพราะฉะนั้นอย่าทำตัวฮึกเหิมหรือน้ำเต็มแก้วเด็ดขาดในดวงชะตาการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านจะรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดิน นะผมอัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค นะครับจะได้พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่งอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทอง ก็แปลว่ามีถ้วยทองส่งมอบมาส่งตัวท่านแล้ว ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายวงล้อแห่งวัฏจักร รับจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตรับทรัพย์โดยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาจะได้รื่นเริงสังสรรค์ไล่ล้ำได้ระบำเพลงกองดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งเดอะฟู จะมีคนคอยประจบประแจงเลียแข้งเลียขา เอาอกเอาใจท่านเป็นพิเศษชะตาชีวิตรับทรัพย์ มีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาชะตาชีวิตรับทรัพย์ท่านจะได้เป็นที่หนึ่งขอทำนายว่าท่านจะได้สามารถต่อสู้กับผู้คนเยอะแยะมากมายโดยที่ไม่มีผลกระทบกับตัวท่านและท่านจะได้ปลดแอก ออกจากสถานที่ที่ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่ครับอย่างสถานที่ทำงานก็ได้นะบางคนไม่อยากทำงานต่อแล้วแต่ถ้าไม่ทำจะเอาอะไรกิน เราบอกไม่ทำแล้วจะอยู่ยังไงจะเปลี่ยนแปลงยังไงมันถึงเวลาแล้วหรือยัง นะครับผมให้ท่านมุ่งตรงไปข้างหน้าไปทางทิศตะวันออกครับผมดวงชะตาจะผสมเร็จรับทรัพย์รวยโชค อุปสรรคขวากหนามหมู่มารยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับถ้าไม่มีก็แปลว่าไม่รวยนะครับผมถ้าท่านไม่มีอะไรเลยไม่มีอุปสรรคเลยแปลว่าดวงชะตาท่านไม่เปิดนะครับ ดวงชะตาจะเปิดต่อเมื่ออุปสรรคขวากหนามขวางกั้นไว้เต็มไปหมดแล้วท่านเอาชนะมันได้ แล้วก็เอาชนะสิครับติดขัดเรื่องเงินก็ทำให้มันได้สิ ติดตรงไหนหาเงินได้หนักกว่าเดิมเอาให้มันเต็มที่เอาให้มันเต็มเหนียว ชะตาชีวิตจะตกตำแหน่งเจ้ากรรมนายเวรตามติดอีกโอ้โห นะผมเข้ามาลุมเล้าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวการยืนหยัดต่อสู้ แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ นะผม Temperance เกิดขึ้นในโชคชะตาตกตำแหน่ง นะครับผมศัตรูนะครับผมเพราะฉะนั้นศัตรูมันก็รู้สึกฮึกเหิมเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นท่านควรจะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นปิดประตูให้มิดชิดปิดวาจาให้เงียบอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับใครเดี๋ยวตกตำแหน่ง10เหรียญเอง นะครับเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จมีเงินมีทองร่ำรวยรับทรัพย์ครับออกรถใหม่ป้ายแดงซื้อบ้านนะครับมีลิฟต์แก้ว ขึ้นลง นะครับอยากได้ นะครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาจัดหนักจัดเต็มด้วยอำนาจบารมีวาสนานะครับผมจัดหนักจัดเต็มมีการชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพรุบาย เพราะฉะนั้นใครบางคนที่ทำให้ท่านรู้สึกตกต่ำเบี้ยดินใช้เล่ห์เหลี่ยมไปไกลๆเลย อย่ามายุ่งกับข้าพเจ้าข้าพเจ้าไม่ขอยุ่งเกี่ยวซ่อนเร้นกับเรื่องราวต่างๆ นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาเมื่อถึงเวลาจะตกตำแหน่ง Empress ครับผม Empress ทุ่งข้าวเหลืองอาราม หัวใจพองโตห่านคู่เกิดความแช่มชื่นท้องฟ้าสีครามต้นไม้อิงหลังต้นไม้อิงหลังแปลว่าเกิดความมั่งคั่งร่ำรวย มั่นคงไม่ได้อยู่พรุ่งนี้ก็เจ๊งอย่างนั้นไม่เอาแล้ววันนี้รวยพรุ่งนี้เจ๊งวันนี้รวยพรุ่งนี้เจ๊งมันไม่เกิดความมั่นคงเลย อาชีพนี้มันไม่ได้เพราะฉะนั้นท่านจะเกิดความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวย ประสบความสำเร็จชะตาชีวิตพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่จะรวยเลยรวย ครับผมถึงเวลาแล้วตกตำแหน่ง The Moon ตึงไหมตึงนะครับ The Moon ตึงนะแต่ว่าถ้าเราตีความพลังบวกไว้ก่อน มนต์เสน่ห์ไปไหนมันเกิดพลังมนต์เสน่ห์มนต์จันทราผิวสีน้ำผึ้ง นะครับจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคโอกาสทองเข้ามาจัดหนักจัดเต็มแล้วถึงเวลาดวงชะตาของท่านจะเปิดเองรับทรัพย์รวยโชค ครับผมถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ